สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทนงรีพอร์ตนะครับเจาะลึกทุกประเด็นร้อนบนโลกใบนี้ ถ้าเหรียญมีอยู่สองด้าน ผมขอนำเสนอด้านที่มันคว่ำอยู่ วันนี้ผมจะมาขออธิบายนะครับถึงการเคลื่อนไหวของราคาทองกับราคาน้ำมันนะครับว่าทั้งสอง ตัว โภคภัณฑ์ตัวนี้นะครับมีการเคลื่อนไหวนี่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือเมื่อว่าเมื่อไหร่นะครับที่ราคาของน้ำมันพุ่งสูงขึ้นราคาของทองก็จะวิ่งไต่นะครับตามกันไปนะครับบางที่เราก็เรียกนะครับน้ำมันว่าทองคำสีดำนั่นเองนะครับทองคำเนี่ยจริงๆแล้วสีเหลืองนะครับสีทองนะครับอลามนะครับแต่น้ำมันก็มีค่าเหมือนกันนะครับแต่น้ำมันมีสีดำนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าหากว่าการเคลื่อนไหวของสัมพันธ์ที่สมบูรณ์นะครับระหว่างราคาทองกับราคาน้ำมันเนี่ยไปกันจริงนะครับโดยที่ไม่มีการแทรกแซงจากตลาดหรือว่าไม่มีการทุบราคาทองหรือว่าไม่มีการปั่นนะครับให้ทองเนี่ยมีราคาผิดแผกไปจากความเป็นจริงมากเกินไปเนี่ยราคาทองณปัจจุบันเนี่ยควรที่จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต่อออนซ์นะครับแต่ว่าตามความเป็นจริงณขณะนี้นะครับราคาทองที่เทรดกันอยู่ทุกวันนี้อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ ต่อออนซ์นะครับก็คือพูดง่ายว่าหายไปนะครับหลายร้อยเหรียญเลยทีเดียวต่อออนซ์ครับทั้งนี้เพราะอะไรเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังให้เข้าใจนะครับว่าราคาทองกับราคาน้ำมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กันนะครับแตกออกนะครับวิ่งพูดง่ายว่าพิ้งวิ่งสวนกันนะครับขณะเดิมทีเนี่ยเคยวิ่งไปคู่ขนานกันอย่างนี้แล้วอยู่มีอยู่จุดๆหนึ่งนะครับราคาทองปักหัวลงไปนะครับส่วนราคาน้ำมันขึ้นยังคงขึ้นกันอยู่ไปอยู่นะครับตั้งแต่ไม่สัมพันธ์กันนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด มาเป็นต้นมานะครับจริงๆแล้วราคาของ น้ำมันราคาของทองนะครับจริงๆแล้วนะครับน่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับต่อออนซ์นั่นเองนะครับเรามาดูกันว่าสาเหตุเป็นอย่างไรนะครับ ย้อนกันไปกับอดีตนิดหนึ่งนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ช่วงนั้นเนี่ยทางอังกฤษนะครับค้นพบบ่อน้ำมันในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ทางอังกฤษนะครับก็มีบทบาทนะครับในการก่อตั้งประเทศซาอุดิอาระเบียที่เรารู้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับโดยการเข้าไปสนับสนุนราชวงศ์ซาอุดนะครับราชวงศ์ซาอุดก็มีการให้บ่อน้ำมันให้สัมปทานนะครับให้แก่บริษัทของอังกฤษไปนะครับด้วยการแลกกันนะครับบ่อน้ำมันนะครับกับเงินเหรียญทองนะครับของอังกฤษนะครับ สามหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับเขาเรียกว่า British Sovereigns นะครับซึ่งเป็นเหรียญทองของอังกฤษนะครับที่ออกมานะครับแลกบ่อน้ำมันกันกับ บ่อน้ำมันของซาอุดิอาระเบียนะครับ เพราะฉะนั้นเองแสดงว่าอะไรแสดงว่าช่วงนั้นนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็รับรู้นะครับราชวงศ์ซาอุนะครับรับรู้นะครับว่าเหรียญทองเนี่ยมีค่านะครับพูดง่ายว่าเหรียญทองของอังกฤษหนึ่งเหรียญเนี่ยเทียบเท่ากับสามารถซื้อน้ำมันดิบได้ถึงสิบบาร์เรลนะครับหมายความว่าเหรียญทองของอังกฤษมีค่า แปดจุดสองสี่ เหรียญสหรัฐอเมริกานะครับและเพราะว่าช่วงนั้นน้ำมันเนี่ยราคาอยู่ที่แปดสิบห้าเซนต์ต่อบาร์เรลนึกภาพออกกันแล้วกันนะครับทุกวันนี้น้ำมันนะครับหนึ่งบาร์เรลเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเหรียญนะครับช่วงเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นะครับเมื่อประมาณ แปดสิบปีมานี้ครับนะฮะอยู่ที่ประมาณแค่แปดสิบห้าเซนต์เองแสดงว่าเงินเฟ้อค่อนข้างที่จะสูงนะครับทำให้ค่าเงินของสหรัฐอเมริกาตกต่ำลงไปมากๆนะครับส่วนราคาน้ำมันเนี่ยดูเหมือนว่าจะพุ่งขึ้นสูงขึ้นไปเยอะเลยนะครับทีนี้มาเปรียบเทียบกับราคาปัจจุบันนะครับโดยการ บวกเงินเฟ้อหรือว่าการหักเงินเฟ้ออะไรเข้าไปนะครับเหรียญของอังกฤษนะครับ British Sovereigns นะครับขณะนี้นะครับถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐอเมริกานะครับต่อหนึ่งเหรียญทองคำของอังกฤษนะครับ British Sovereign ในตอนนั้นนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลนะครับแต่ว่าเหรียญทองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยต้องมีค่าประมาณถ้าเกิดเทียบกลับไปนะครับเทียบกลับไปนะครับต้องมีค่าประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ ที่โดยที่ทองคำน่าจะมีราคาที่ สี่พันเก้าร้อย เหรียญต่อออนซ์ครับในปัจจุบันนะครับเมื่อเทียบไปเทียบมานะครับเราก็จะเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยทำลายค่าของเงินไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมานะครับราคาน้ำมันและราคาทองเริ่มไม่สัมพันธ์กันอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับราคาทองบอกได้คำเดียวว่าต่ำกว่าความเป็นจริงค่อนข้างที่จะมากนะครับเพราะว่าน้ำมันอย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับขณะนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลร้อยกว่าเหรียญต่อบาร์เรลนะครับส่วนทองคำอยู่ที่ประมาณนะครับร้อยหนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบกว่า เหรียญต่อออนซ์ครับ เรามา ดูตารางนี้นะครับชี้ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำกับราคาน้ำมันเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับอันนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับเป็นต้นมานะครับที่มีการทำราคานะครับขึ้นมานะฮะ เส้นสีแดงๆนี้ก็คือเส้นของราคาน้ำมันส่วนเส้นสีดำนะครับกราฟเส้นสีดำเป็นเส้นของราคาทองนะครับจะเห็นได้ว่า ตั้งแต่นะครับอย่างน้อยนะครับไล่ไปตั้งแต่ปี สองพันเก้า เป็นต้นมาเนี่ยราคาทองกับราคาน้ำมันเนี่ยมีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่สอดคล้องกันนะครับเกือบจะเป็น perfect correlation เลยนะครับก็คือความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับขึ้นไปเท่าไหร่ก็ขึ้นตามไปทางนั้นนะก็อาจจะมีอยู่บางช่วงนะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับที่ เส้นของราคาน้ำมันอาจจะพุ่งสูงไปกว่าราคาของทองนะครับแต่หลังจากนั้นมาราคาทองก็มีบางช่วงที่วิ่งสูงขึ้นไปกว่าเส้นของราคาน้ำมันนะครับมันก็วิ่งไต่กันสลับกันไปสลับกันมานะครับก็ไม่ได้วิ่งหนีห่างจากกันเท่าไหร่นะครับแต่ปรากฏว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมานะครับเราก็จะเห็นว่าราคา ทองกับราคาน้ำมันเริ่มวิ่งหนีออกจากกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเหมือนอย่างที่เราผมบอกเคยอธิบายมาตลอดนะครับว่าคนที่ดูแลระบบการเงินเนี่ยต้องการที่จะปกป้องดอลลาร์นะครับในเมื่อต้องการปกป้องดอลลาร์ไม่ต้องการให้ทองมีราคาสูงมีการทุบทองมาเรื่อยๆเป็นต้นมานะครับเพราะฉะนั้นเองช่วง สองพันสิบสาม เนี่ยเป็นต้นมานี่อาจจะมีการทุบทองมากผิดปกตินะครับจึงมีผลทำให้ราคาของทองคำเห็นไหมฮะเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยวิ่ง ทางหนีออกจากกันกับราคาของน้ำมันนะครับราคาน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณนะครับอย่างที่บอกนะครับ ร้อยกว่าเหรียญนะครับต่อ หนึ่งบาร์เรลส่วนราคาทองก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับก็คือมีแกลบห่างกันช่วงขณะนี้ถ้าหากว่าเส้นของราคาทองจะสะท้อนราคาความเป็นจริงว่าสัมพันธ์กันกับราคาน้ำมันนี่นะครับจะต้องอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อออนซ์นะครับราคา ทองคำเป็นระดับที่ควรที่จะเป็นนะครับเมื่อเทียบกับราคาน้ำมันที่ร้อยกว่าเหรียญครับสำหรับวันนี้รายการทนงรีพอร์ตเวลาหมดลงแล้วนะครับพบผมทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางช่อง Now ยี่สิบหก ครับ